ซึ่งชอบ
ชอบชอบ
ชอบเพราะรู้สึกว่า มันได้เรียนรู้จริงๆ
อืม
เราลองนึกภาพว่าเราเนี่ยเป็นเด็กแบบ
ศูนย์อะ
ศูนย์โนเนมเลยอะ
อะไรคือการเดินแบบ
ลูกแบบ ลูกอีแก้วอีคำอะ
เออ
ลูกอีแก้วอีคำเลยก็แบบเข้ามาแล้วก็แบบ
เมืองกรุงอ่ะ
<laughs>
นี่มันบางกอก
ลูกอีแก้วอีคำเวอร์แล้วเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบได้แบบเรียนรู้จาก สถาบันของพี่เกดที่เป็นสถาบันเดินแบบ
ดังๆอ่ะ อันดับต้น
คือมันได้เรียนรู้ ทุกศาสตร์แบบ
ๆจริงๆและเรียนรู้ลึก
จริงๆและเน้นๆแล้วนึกภาพว่าเราเป็นแบบอีแก้วอีคำที่ศูนย์อะแล้วเข้ามา
เออ
โคตรจะคุ้ม
เออเหมือนแบบว่ามาเปิดโลกของตัวเองอ่ะ
โคตรจะคุ้มอะ คุ้มแบบคุ้มมากๆอะแบบ
อืม
แกคิดดูว่าแกอาจจะต้องแบบ
เสียเงินอ่ะ
เสียเงินเท่าไหร่ที่จะได้แบบเรียนคอร์สกับบุคคลเหล่านี้
เออ
ทุกคน
จริง
แต่แค่เราเข้ารอบมาได้เราได้เรียนกับบุคคลเลยทุกคนคือ
ฟรี
ฟรีคือคุ้มแล้ว
ผม
ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
จริง
กูเข้าไปแล้วคือแบบเรียนเสร็จอะกูออกวันนี้ได้เลย
คุณคือหนึ่งในห้าที่ต้องออก
เออก็ไม่เสียดาย